กราบคารวะท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนที่เคารพอย่างสูงค่ะ กราบครูรู้ทุกท่านค่ะ เริญธรรม พี่น้องทั่วโลกค่ะ วันนี้ พระตาก็จะมาส่งการบ้านนะคะ ได้ฟัง ทุกท่านนะคะ มันเข้าตัวเองหมดเลยค่ะจะมาส่งการบ้านเรื่องว่า <laughs> ไม่ทันกิเลสค่ะ ก็คือเนาะเราก็ว่าเราปฏิบัติไปแล้วเนาะมีความเมตตาเรื่องของชีวิตคนคู่เนาะที่จริงที่นางออนพูดนะคะ มันละเอียดมันเนียนมากมันค่อยๆออกมาค่ะตอนแรกไม่เห็นค่อยๆออกมานี่ก็ยังเห็นแล้ว ยังจับทางว่าจะเอาวิธีการไหนสู้ไม่ได้อีกนะคะมันไม่น่าเชื่อเลยคำว่าอย่างสมมุติตัวเองอ่ะเดี๋ยวนี้นะคะคือตัวเองคิดว่า ตัวเองปฏิบัติดีแล้วนะมีเมตตากับพ่อบ้านแล้วนะ โอ้ทำอะไรกับข้าวกับปลาวัตถุซื้อดูเพียบเตรียมไปเรียบร้อยไม่ให้ขาดตกบกพร่องเลยมีความเมตตาเป็นอย่างสูงแต่ผลสุดท้ายแค่ 2-3 วันเนี่ยค่ะ ก็พ่อบ้านก็โทรมาเนาะว่า เธอจะมาหาฉันเปล่าเนี่ยมาค่ะเดี๋ยวทำธุระที่บ้านก่อนคือพอดีข้างๆบ้านเนาะก็เราก็ต้องบำเพ็ญไปเรื่อยคือเขาดูน้องที่น้องไม่สบายค่ะญาตินะท้องเสียท้องอะไรมั่งเราก็ดูเนาะบอกไปไปแต่เดี๋ยวไปทีนี้ความว่ารู้เลยนะคะว่า ความว่าเขา คล้ายๆเขาเครียดนะคะคือเหมือนเราไปเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนว่าตอนนี้เราท่านรู้สึกว่าเราไปเนี่ยมันเราจับสภาวะได้เขามีความอบอุ่น เหมือนว่าคือเราไปแต่ขอให้ไม่ได้ทำอะไรแต่ขอให้ไปอยู่อะไรประมาณนี้นะคะเราก็เข้าใจว่าท่านรู้สึกเมื่อก่อนไม่เคยคิดเลยค่ะว่าท่านจะมีความรู้สึกเหงาเหมือนว่าท่านอยู่คนเดียวเนาะเราก็บอกเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปค่ะว่ะก็บอกว่าไปที่เสร็จแล้วก็เตรียมของไปให้ท่านเสร็จเรียบร้อยก็บอกเดี๋ยวแวะไหนมันเป็นทางผ่านเนาะเก็บค่าเคเบิลสักแผ่นนึงก่อนเนาะค่ะ นี่ค่ะกิเลสเขาบอกว่าอะไรนะวิบากเข้าแล้วมันก็เป็นกิเลสของเราด้วยนะคะก็คือพอดีเขาท่านโทรศัพท์มาว่ามาหรือเปล่ามาหรือยังอะไรประมาณเนี้ยจังหวะโทรศัพท์ของตนเองนะคะ ไม่ได้ยินค่ะรู้เลยว่าถ้าความเครียดหรือวิบากมันเข้าเนี่ย มันมีเหตุการณ์ที่มันดับหมดเลยโทรศัพท์เราก็โทรว่าอยู่ค่ะกำลังเก็บเงินแต่ท่านไม่ได้ยินเสียงเราแล้วก็ได้ยินท่านบอกว่าอะไรนี่โทรศัพท์แล้วไม่เห็นรับเรานึกเลยแล้วค่ะว่าโอ้เมื่อก่อนมีคนโทรศัพท์มาหาเราเราก็ไม่รับนี่แหละทำให้เราคิดว่าโอ้วิบากเราเนี่ยบางคนเมื่อก่อนโทรศัพท์หาเรา5 ครั้งเราไม่สนใจใครจะโทรก็ช่างเรื่องของเธออะไรประมาณนี้มานั่งนึกเลยโดนกลับไปถึงปุ๊บก็ไปถึงที่สวนนะคะท่านก็บอกว่า ก็พูดดีกับท่านนะโทรศัพท์ไม่ได้ยินคือไม่ทราบว่าเป็นอะไรคือพี่หังพูด มาถึงเราก็โดนใส่เลยทำไมไม่รับสาย คืออย่างนี้ค่ะโทรศัพท์เนี่ยค่ะคือมันไม่ได้ยิน ทางคุณยายเขาที่เก็บเคเบิลเขายังได้ยินเลยว่า พ่อบ้านพูดโทรมาเหรอค่ะ ทำไมไม่รับสายทำไมไม่รับสายอะไรประมาณเขาไม่ได้ยินเสียงเรานะคะโอ้เราบอกว่าโอ้เนี่ยนั้นเมื่อก่อนนี้เราไปว่าเขาว่าทำไมโทรศัพท์ว่าพ่อบ้านทำไมไม่รับสายเวลาโทรเราเจอกับตัวเองอาจจะนี้ช็อตหนึ่งนะคะเราก็ระลึกต่อไปเนี่ยสำนึกผิดว่าต่อไปใครโทรศัพท์เราจะต้องรับ ทีนี้เสร็จแล้วไปถึงปุ๊บ โอ้โห เรารู้เราไม่ทันกิเลสค่ะกิเลสมันก็เหมือนว่ามันขุ่นนะคะมันเริ่มแบบเราไม่รู้ว่าอัตตาเราเริ่มไม่พอใจไปเรื่อยๆเรื่อยๆไม่ได้จับมันนะคะเสร็จแล้วท่านก็พูดว่าท่านก็บอกว่าเราก็บอกหนูก็จะรับสายอยู่นะแต่ว่าพอดีลองถามหน่อย โทรศัพท์มันไม่เสถียรนะ เขาไม่ยอมเชื่อนะคะเขาก็เหมือนเราอะเราเมื่อก่อนเราก็ไม่มีเหตุผลอะเสร็จแล้วพูดไปว่าอ้าวก็จริงๆนะไม่ได้แกล้งนะไปถามคุณยายแล้วคุณยายเขาป่วยวันนี้เก็บเงินเคเบิลเขาก็ถามเรื่อง ตัวท่านน่ะล้มอะไรเงี้ยเราก็ เป็นญาติกันเนาะก็คุยเรื่องว่าให้กินอะไรมั่งเหมือนว่าเราจะบำเพ็ญอะไรประมาณเนี้ยเราก็ไม่เป็นไรเสร็จแล้วท่านก็บอกว่า เราก็บอกโอ้โหทำไมเอาแต่ใจอย่างโอ้โหไปแล้วเราไปแล้วตัวเราแต่ไปแล้วไม่ใช่พ่อบ้านไปแล้วทำไมเอาแต่ใจตัวเองอย่างนี้เอาเรานี่มันไม่ทันนะคะตอนนั้นมันไม่ทันแต่มาย้อนดูตอนหลังเนี่ยที่น้องมาพูดเนี่ยมันไม่ทันไงไปแล้วไปแล้วมันก็ไม่หยุดนะคะเรารู้ว่าไม่หยุดพูดไปแล้วพ่อบ้านสวนเลย เมื่อวาน 2-3 วันปากดีดีโอ้โหถ้าเมื่อก่อนเนี่ยขึ้นเลยปากดีดีชมฉันอย่างงู้นอย่างนี้คือท่านดีเราก็ชมมันเนาะแล้วก็ให้กำลังใจท่านนะวันนี้ปากเสียโอ้โห แต่ดีนะก็ว่าเราดีนะว่า ได้มาปฏิบัติธรรมอ่ะเมื่อก่อนก็เป็นชาวสวนตอนนี้ นิ่ง มันยังไงก็เราก็ต้องนิ่งก่อนนะเพราะอึ้งเลยค่ะแล้วบอกว่าเมื่อวานปากดีวันนี้ปากเสียเราก็เลยตัวนี้เราก็นิ่งเนาะทีนี้เสร็จแล้วเชื่อหรือเปล่าคะนิ่งปุ๊บเนี่ยมันมีความขุ่น คือขุ่นแล้วเราก็นิ่งเฉยเฉยนี่เฉยเฉยเฉยไม่มีปัญญาเฉยแบบ มีความรู้สึกจะมีอาฆาตหน่อยๆอ้าวเมื่อก่อนไม่เห็นค่ะนี่จนกระทั่งน้องออนมาพูดเมื่อกี้เนี่ยว่าท่านสมณะฟ้าไทยบอกว่า ยิ่งใหญ่ จะยิ่งใหญ่คือผู้หญิงเนี่ยถ้ายิ่งใหญ่ต้องเล็ก ถ้ายิ่งเล็กจะยิ่งใหญ่ เอ้าเราก็นึกไปเมื่อกี้สภาวะที่หัวเราะนะคะมันตรงกับตัวเองเนาะเมื่อก่อนเนี่ยเราก็เริ่มปฏิบัติแล้วนะคะคือพ่อบ้านเนี่ยท่านก็ประมาณบอกนี่ 70% แล้วที่ท่านแบบอู้เชื่อเรายอมเราเอาแล้วจะเอาอะไรอีกเนี่ยเขาเรียกว่าจะเอาให้มันครบ 100% เลยเหรอเนี่ยคือเร่งผลเลย ตอนนี้มาน้องอมาพูดปุ๊บ โอ้มันแบบมันหายทุกข์เลยครับมันยังขุ่นได้มันขุ่นน้อยๆน้อยๆอยู่ว่า ก็ยังมีตัวที่เราแบบเหมือนมันยังไม่ผ่านนะคะมันมีรู้สึกมันไม่โล่งอ่ะ เนี่ยน้องออนมาพูดเงี้ย ท่านสมณะฟ้าไทยบอกว่ายิ่งใหญ่ถ้าผู้หญิงถ้ายิ่งใหญ่ต้องเล็กถ้าเรายิ่งเล็กเราก็จะยิ่งใหญ่คือใหญ่ของในรูปของพฤติกรรมเนาะพ่อบ้านเขาก็ยอมเราแล้วเนี่ยค่ะวันนี้บอกตรงๆว่าก็เลยอย่าง มันมีประโยชน์จริงๆนะคะมาได้ฟังแต่ว่าส่วนใหญ่นะคะเราก็จะยึดดีนะคะอยากจังเลยอยากเข้าฟังธรรมแต่ เราครับอาจารย์บอกว่าดีที่เราทำไม่ได้อะ นี่มันไม่ใช่เวลาของเราเราจะต้องไปบำเพ็ญกับพ่อบ้านเนี่ย บางครั้งนะคะบางครั้งโทรศัพท์มันก็ดับมั่งอะไรเนาะแล้วก็ชาร์จแบตก็ไม่เต็มอะไรเงี้ยมันมีความอยากแต่เราก็สามารถที่จะ ฟังธรรมตอนเย็นๆก็ได้ลดอัตราตัวเองนะคะก็ฝึกฝนนะคะก็ภาคเพียรแต่วันนี้ โล่งเบาสบาย หายทุกข์ฉับพลันค่ะที่ได้ยินของน้องออนพูดว่าผู้หญิง ต่อให้ใหญ่ขนาดไหนก็ต้องเล็กเพราะว่าเรามันมีวิบาก3ประการ1ตั้งครรภ์2มีประจำเดือนและ ต้อง อะไรนะคะที่ต้องเลยต้องบำเรอต้องชดใช้บำเรอผู้ชายซึ่งเรามีคู่ไปแล้วเนี่ย ขอบพระคุณมากนะคะวันนี้ในรายการนี้นะคะขอบพระคุณท่านอาจารย์หมอเขียวดร.ใจเพชรกล้าจนขอบคุณครูขอบคุณหมู่มิตรดีนะคะทุกท่าน ที่ ให้ปัญญานะคะ ในสิ่งทุกครั้งที่เราได้ฟังแล้วก็จะได้ปัญญาไปสู้กับกิเลสตัวเอง ลดอัตตาตัวตนให้มัน ค่อยๆทำไปทีละเล็กละน้อยเท่าที่ทำได้ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
อนุโมทนาค่ะ ตา พี่ตานี่เป็นท่านหนึ่งที่มีเรื่องราวมาเล่าให้ฟังที่ เป็นประโยชน์กับพี่น้องที่ ได้รับฟังหลายท่านก็จะบอกว่ามีสภาวะคล้ายๆหรือเก็บประโยชน์จากเรื่องราวที่ท่านเล่าได้นะคะ ทุกข์ของหญิงน่ะมี5ข้อนะคะ
ค่ะค่ะ
ให้อาจารย์ไปเป็นการบ้านมาเล่าให้ฟังครั้งต่อไปนะคะ
ห้าข้อค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ค่ะได้ประโยชน์จากการมาฟังธรรมนะคะนี่คือหัวข้อเรื่องราวที่อาจารย์เล่าให้ฟังนะคะแล้วท่านก็ทุกข์หายฉับพลันได้จากการที่มาเข้ามาในห้องส่งการบ้านแล้วก็มารับฟังการพูดคุยกันของพี่น้องนะคะจริงๆแล้วเนี่ยท่านก็ไม่ได้พูดกับพี่ตา ส่วนของการที่พี่ตาเอาประโยชน์ได้ก็คือมันถึงรอบที่เราจะได้ชัดเรามีปัญญาแล้วก็มีข้อมูลเข้าไปพี่ตาก็เก็บข้อมูลนั้นไปใช้ประโยชน์ได้ใช่ไหมคะซึ่งแต่ละท่านก็จะได้รับไม่เหมือนกันประโยชน์ที่ได้จากการฟังในคำพูดเดียวกันนะคะ คำพูดเดียวกันแต่นั่นก็คือกุศลของเราที่จะได้ประโยชน์จากการมาฟังธรรมร่วมกันนะคะ ในการที่เรามาร่วมกันบำเพ็ญในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องที่ ไม่ได้ส่งการบ้านหรอกแต่ว่าได้ฟังเพื่อนนี่ก็ได้ประโยชน์นะคะถือว่าเป็นพลังหนึ่งเป็นการมาบำเพ็ญอีกอย่างหนึ่งก็คือมาบำเพ็ญฟังรับฟังข้อมูลนี่แหละค่ะพอเราฟังข้อมูลไปเราล้างกิเลสของเราได้เนี่ยเราก็สู่พลังของการเป็นผู้ล้างกิเลสได้พลังดีนี้ส่งออกมาเผื่อแผ่ไปให้คนในโลกเห็นไหมคะว่ามันยิ่งใหญ่มากเลยนะคะการเข้ามาฟังการส่งการบ้านของพี่น้อง นะคะมีโอกาสก็ขอเชิญชวนพี่น้องเปิดฟังนะคะอาจจะเข้าร่วมไม่ได้ในการส่งการบ้านก็ไม่เป็นไรนะคะ แต่ถ้าเข้ามาร่วมส่งการบ้านได้ด้วยก็จะมีอานิสงส์เพิ่มขึ้นไปอีก ในส่วนของกิจกรรมร่วมกันของเราในครั้งนี้ค่ะ อนุโมทนา อีกครั้งหนึ่งค่ะป้าตา
ขอโอกาสค่ะเพิ่งรู้เลยค่ะคุณรู้คะมันตื่นมันเบิกบานมันยังไงมันบานไม่หุบนะคะมันบานแล้วมันไม่หุบก็คือก็เปรียบเทียบสมัยก่อนนะคะเราแซงยิ้มบานแต่ก็ดีนะคะก็ที่ท่านอาจารย์บอกยังไงก็ยิ้มไม่ก่อน ป้าตาก็ยังบอกว่าอุ้ยไม่เป็นไรยิ้มไม่ก่อนนะเวลาเกิดมาใหม่จะได้ปุ๊บเป็นเด็กที่บานเด็กที่แบบว่ามีความสุขอะไรเงี้ยเพราะว่าตัวเองก็นั่งหงิกนั่งงอตั้งแต่เด็กอะไรประมาณเนี้ยดีมากเลยค่ะก็เปรียบเทียบว่าคำว่าตื่นเบิกบานจริงๆจากใจอ่ะมันเป็นยังไงมันบานไม่หุบค่ะเพราะมันบานแล้วมันก็บานไปเหมือนว่าเรา <laughs> จะบอกไม่ถูกนะคะก็คือมันมีความสุขที่มันออกจากใจนะคะ
ค่ะพี่โสภากับออนมีอะไรจะเพิ่มไหมคะเชิญได้ค่ะ
พี่โสยังไม่เปิดไมค์ค่ะ <laughs> ฮะเปิดไมค์ไม่ได้
ได้เลยค่ะได้เมื่อกี้หลุดออกไปรอบนึง
อ๋อค่ะ
ค่ะค่ะก็อยากจะ เหมือนที่อาตาว่าคำว่าเบิกบานนี้ตัวเองก็แต่ก่อนก็ไม่เข้าใจคำว่าเบิกบานที่อาจารย์พูดถึงไม่เข้าใจเลยแล้วก็คิดว่า คงไม่รู้จักคำนั้นแต่เมื่อทุกข์เกินทนแล้วก็จุดเปลี่ยนก็คือการทำดีท็อกการทำดีท็อกครั้งแรกพอทำเสร็จโอ้โหคำว่าเบิกบานนี้ มันมาแบบเหมือนอย่างอาตาว่าเลยมันบานมาเลยมันยิ้มมันเหมือน โอ้โหมันแบบใน มันเหมือนเราไม่เคยได้ยิ้มมาเลยในชีวิตอ่ะแล้วเรา มันยิ้มโดยที่เราไม่ต้องได้ยิ้มเองอ่ะมันยิ้มออกมาจากข้างในมันสดใสออกมาจากข้างในอ่ะแล้วคำว่าโล่งโปร่งสบายมันก็โอ้โหเลยมันอธิบายไม่ถูกเลยก็เลยณปัจจุบันนี้ ยังจำความรู้สึกนั้นได้เลยว่าโอ้มันเป็นจุดเปลี่ยนจริงๆจากที่ว่าเราจะตายเราถึงจุดวิกฤตของชีวิตแล้วพอเราได้มาทำดีท็อกแล้วมันดีขึ้นมาแบบนี้โอ้โหมันเป็นไปได้ยังไง มันเป็นความรู้สึกแรกที่เข้าใจคำว่าเบิกบานสบายเบากายมีกำลัง มันอยู่ในนั้นหมดเลย อันนี้ตอนแรกก็ไม่เชื่อว่าที่อาจารย์พูดว่า สบายเบากายมีกำลังอะไรนี่ คิดไม่ออกว่ามันเป็นยังไงแต่พอได้ประสบเข้าตัวเองก็โอ้โหมันใช่เลย จากที่ยิ้มไม่ได้คิ้วผูโบอยู่ตลอดพอเรายิ้มได้โอ้โหมันใช่อ่ะ มันเหมือนกับ
พอยิ้มได้แล้วก็ยิ้มต่อไปได้
สบายแล้ว
ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ใช่แต่ก่อนพอเพื่อนยิ้มมานี่ แอบยิ้มทำไมนักหนาเนี่ยไม่เห็นมีเรื่องอะไรต้องยิ้ม
นับหนึ่งนะคะได้นับหนึ่งแล้ว
ได้นับหนึ่งที่เรา
ค่ะ นับหนึ่งก็จะมี2 3 4 5ต่อไปนะคะ ค่ะ ค่ะอนุโมทนาค่ะเดี๋ยวเราไปท่านต่อไปเลยนะคะ
ค่ะท่านต่อไปอาอุสาค่ะ